เธอเนี่ยอายุเพียงแค่ 13-14 ใช่ไหม
ครับ
นั่งรถเมล์ออกจากบ้านไปเรียนตามปกตินะคะ
อืม
แล้วก็จะไปอ่ะเขาไม่ให้ผู้หญิงเรียนหนังสือตอลิบัน
ครับ
แกจะไปเขาห้ามไม่ให้ไปแกจะไปแกเดินออกจากบ้านถือหนังสือพ่อแม่แกก็ยุยงส่งเสริมนะ
ครับ
แกก็ถือหนังสือขึ้นรถเมล์ไปตอลิบันยิงหัวแกเลยแล้วโดนเพื่อนแกข้างๆด้วยนะคะยิงหัวเลยนะคะกระสุนนี่ทะลุหัวเลย
อ๋อ ฮะ
เป็นข่าวไปทั่วโลกเลยค่ะก็ถูกผ่าตัดในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีการคือทั้งโลกอะโลกก็เอื้อมมืออันยิ่งใหญ่เนี่ยไปหยิบเอาเด็กหญิงตัวเล็กๆเนี่ยออกมารักษาที่อังกฤษ
อ๋อ ครับ ครับ
หมอที่อังกฤษเนี่ยนะคะก็ช่วยแกคือทุกคนเนี่ยถอดวิญญาณอะ
โอ้
ถอดวิญญาณช่วย Malala
ครับ
Malala นี่ถูกแบบถูกรักษานะคะแล้วก็ให้วีซ่าพิเศษกับพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่อังกฤษเพื่อช่วยดูแลลูกเสร็จแล้วพอจบปุ๊บ
ฮะ ครับ
พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บก็ไปเรียนค่ะไปเรียนเสร็จแล้วเนี่ยพอไปเรียนปุ๊บเนี่ย
อืม
Malala ไม่หยุดค่ะเธอกลายเป็น
ครับ
activist ที่อายุน้อยที่สุดในโลกนะคะ
ครับ
แล้วเดินสายพูดต่อไปว่าไม่เพียงแต่ฉันต้องได้เรียนแต่เด็กผู้หญิงทั้งโลกนี้ต้องได้เรียน
อืม ฮะ
เราต้องเรียนสิเราไม่เรียนเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่รู้เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไงฟังเสียง
ฮะ
Malala ล่าสุดที่ไปพูดที่สหประชาชาติค่ะ
ฮะ
ไม่มีเสียงเหรอคะ
ครับ
คืออยากให้ฟังเสียงมากเลยเดี๋ยวช่วยโหลดเวอร์ชันที่เป็นเสียงหน่อยนะคะคนไทยจะได้เห็นว่าเด็กตัวเล็กๆเขายังสู้เพื่อการศึกษาและเราล่ะจะไม่สู้เพื่อประเทศของเราและในประเทศมีเรื่องการศึกษามีเรื่องน้ำท่วม
ฮะ ครับ ครับ
มีเรื่อง เกษตรผลผลิตทางการเกษตรมีทุกเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ในประเทศนี้ถ้าประเทศดีการเมืองดีทุกอย่างมันก็จะถูกคลี่คลายแก้ไขปัญหาได้เดี๋ยวเรารอ
ครับ ครับ
Malala อยากจะเปิดให้ฟังนานละ
ครับแล้ว Malala นี่ก็คว้ารางวัลไปแล้วรางวัลหนึ่งนะครับก็คือรางวัลซาฮารอฟของรัฐสภายุโรปอันนี้ล่าสุดเลยก่อนหน้าที่จะมาชิงโนเบลเนี่ยนะฮะมันจะมีรางวัลก่อนหน้ากันคว้าเงินรางวัลไป
ค่ะ
67,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับรางวัลนี้เนี่ยมากกว่าเงินก็คือมันเป็นรางวัลที่เกียรติยศนะครับเป็นรางวัลสูงสุดด้านสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
อันนี้ Malala ก็ได้ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ลุ้นโนเบลอยู่
ค่ะ ค่ะ Malala มาแล้วนะคะมีเรื่องที่ทำให้เราฮึกเหิมได้ในเช้าวันนี้ไปที่หนู Malala ที่สหประชาชาติเมื่อประมาณสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองล่ะค่ะ
I don't know where to begin my speech. I don't know what people would be expecting me to say. But first of all, thank you to God, for whom we all are equal. And thank you to every person who has prayed for my fast recovery and a new life. I cannot believe how much love people have shown me.
I have received thousands of good wish cards and gifts from all over the world. Thank you to all of them. Malala Day is not my day. Today is the day of every woman, every boy, and every girl who have raised their voice for their rights. On the 9th of October 2012, the Taliban shot me on the left side of my forehead. They shot my friends too. They thought that the bullet would silence us, but they failed. And out of that silence came thousands of voices. The terrorists thought that they would change my aims and stop my ambitions. But nothing changed in my life except this. Weakness, fear, and hopelessness died. Strength, power, and courage was born.
คือฉันคิดแทนตอริบันเลยอ่ะหลังจากดูข่าวนี้แล้วอ่ะเอ็งออกไปประกาศขู่ฆ่ายายเด็กนี่มัน
เออ
ไม่อยากที่ไหนอะไปพูดที่สหประชาชาติจนผู้ใหญ่นั่งนิ่งกันหมดหอ
ฮะ
ขอบคุณทุกคนในโลกใบนี้ขอบคุณทุกของขวัญทุกกำลังใจขอบคุณหมอขอบคุณครูขอบคุณพยาบาลขอบคุณทุกๆคนขอบคุณประเทศอังกฤษที่พาฉันมารักษา ฉันก็เล่าเรื่องว่าวันนั้นฉันถูกปืนยิงที่หัวมันหมายจะปลิดชีพฉันยิงฉันได้แต่หยุดฉันไม่ได้พวกเขาล้มเหลว
อืม เออ ฮะ
ตอริบันล้มเหลวโอ้เป็นฉันที่แบบต้องจับมันมาบีบคอ ต้องบีบคอจริงๆเลยอ่ะแล้วฉันรู้สึกแล้วเขาแบบแล้วเขาไม่ต้องทำท่าพยองไม่ต้องแบบว่าประดิษฐ์เลยนึกออกไหม
ฮะ ใช่ใช่ใช่
พวกเขาล้มเหลวดูแบบฉันแบบโอ้โหโนจ้าฉันให้ Nobel Prize เธอ3 ปีซ้อนล่วงหน้าเลยละกันเอาละค่ะนี่ก็เอามาให้ดูกันนะคะเป็นแรงบันดาลใจ
ฮะ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะ